อันนี้คือลูกหมากมอน อ่า ภาคไทยเพิ่นเอิ้นว่าลูกมอนแม่นบ่ อันนี้เราก็บ่รู้ นี่สุกเต็มต้นเลยทุกคน มาเราจะพาทุกคนไปเก็บกัน นี่ แคมกันหัวเลย อันนี้แม่นยังบ่ทันได้สุก เราจะหาเก็บเอาแต่ลูกมันสุกๆเท่านั้น เป็นดกดก ของอันข้างบ้าน ของน้าบ่าวเพิ่นปลูกไว้ ส่วนเราจะมาลักเอา อย่าปากเด้อทุกคน เดี๋ยวเจ้าของเพิ่นรู้ อันนี้เราก็สิเอาหมากม่วงไปกินนำ ไปแกล้ม ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย สวยๆ พอดีกินส้มแซ่บ สบายดีทุกคน มื้อนี้มาพ้อกับน้องทองสาวลาว บ่ได้พ้อกันโดนแล้ว นี่น้องทองสาวลาวจะพาทุกคนมากินส้ม ส้มอ่าหมากมอน กับอันหมากม่วง หมากมอนนี่ก็ไปลักเอาของข้างบ้าน อ่า ฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นว่าจั่งใด คอมเมนต์บอกแหน่เด้อ ป๊าด ลูกบักใหญ่เป็นตาแซ่บแรง ถ้ามันสุกคักคักนี่หวาน อันนี้ยังติด อ่า หวานเปรี้ยว ส้มหวาน บ้านเราเอิ้น มาทุกคนมากินนำกัน อ่า สิชิม อันนี้เป็นแจ่ว แจ่วผงเรา ส้ม ป๊าด กินตอนบ่าย พอดีกินส้มกำลังแซ่บ ป๊าด ส้ม หาลูกมันหวานๆก่อน นี่ อืม ทุกคน เป็นกลางหัวใจเลย แบบนี้หวาน แซ่บ มาเลยทุกคนมากินนำกัน ลูกมอนขี้ลัก <laughs> บ่แม่นเนาะ เราเว้าหยอก เราบ่ได้ขี้ลัก อืม ลูกมันสุกนี่แซ่บแซ่บ <coughs> โอ๊ย สามารถ <coughs> กินแต่หมากตัวนี้ กินกับแจ่วแซ่บ กินแต่มันเองอะมันส้ม ส้มแรง อ่า หรือว่าเป็นนำเราบ่มัก บางคนเขาเจ้ามัก เอาไปปั่นก็แซ่บ เป็นหมากไม้ปั่น สีสันสวยงาม หาเลือกกินแต่หมากมันสุก อืม กินมะม่วง สุดส้มอันนี้ อืม มาทุกคน อืม คือสิส้ม อืม กรอบ ส้มแต่แซ่บ กินหลายคนนี่แซ่บ อืม น้องชาย มากินส้ม หวาน มีแต่ลูกใหญ่ๆ ส่วนส่ำนิ้วมือ ความใหญ่ หาเลือกกินแต่หมากหวานหวาน มะม่วงในเท่านี้ เนื้อมันหลายๆ ยามมันสุกกินแซ่บหวาน จักเพิ่นเอิ้นมะม่วงอิหยัง มะม่วงฟ้าลั่นบ่ หรือว่ามะม่วงอันอิหยังก็อันนั้น มาทุกคน อืม กรอบ ปิ้นใหม่ๆสดๆเด้อ แทบสิบ่มีในมีแต่เนื้อ มีแต่เนื้อ ส้ม ป้าส้มแฮงทุกคน ส้มแล้วก็มาหากินหวานบัดนี้ เผ็ดแล้ว หาเลือกกินแต่หมากมอน แซ่บ อืมจนมันเละ พอมาคือหัวใจอีกแล้ว จบแม่ทุกคน มาวันนี้กะขอจบคลิปฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องทองสาวลาว ขอบใจทุกคนไปก่อนบ๊ายบายเพชรแห้งบ่ไหวแล้ว